ว่าเพื่อความเป็นทางการเราจะต้องมีหลักฐานและมีหลักเกณฑ์ค่ะขออนุญาตใช้เครื่องจับเท็จนะคะ
오 케이. 오케이.
เอาเครื่องจับเท็จมาให้กัปตันค่ะ และ เป็นเครื่องน่ารักน่าเอ็นดู กัปตันคะ และ ก่อนที่จะเข้าเครื่องจับเท็จเนื่องจากเราเป็นไทยพุทธ <laughs> กัปตันกล้าสาบานในสิ่งที่จะพูดต่อจากนี้ไหมคะ
네, 약속하겠습니다.
งั้นเราจะต้องนำเอ่ยคำสาบานเป็นภาษาเกาหลีไหม
สัญญา
ฉันนำเหรอ
선수 직접이요. 약속.
สัญญา
도장. 도장을 찍으세요.
เราไปทำเรื่องหย่าแป๊บหนึ่งรอเราได้ไหม
ไม่ได้นะคะไม่ได้
ก็ได้ก็ได้โอเค
오케이.
อ่ะกัปตันสาบานละเข้าที่คำถามแรกค่ะวางมือลงค่ะกัปตัน
오케이.
เมื่อกัปตันวางมือลงดิฉันขอกดเปิดเครื่อง จริงจังนะยะ ไฟหมุนติวติวถ้ามาตรงนี้แปลว่าโกหกตรงนี้แปลว่านางพูดจริง คำถามแรก ไปค่ะ ยูชีจินเจอหมอคังครั้งแรกก็จีบเลยแล้วถ้าซงจุงกิเจอผู้หญิงที่ชอบจะทำอย่างไร จะเลือกทำแบบยูชีจินใช่หรือไม่ yes or no
Yes.
เครื่องมันไปอยู่ใช่ไหม
지금 진행은 되고 있는 거죠? 거짓말 탐지기가?
เครื่องตายใส่ฉันเลย ฉันต้องกดไหม อีกทีนะคะกัปตัน yes or no กัปตัน โกหก ฉันเข้าใจละ นางต้องทำตัวเป็นเจ้าชู้ขึ้นมาเพื่อปิดบังความเป็นคนอ่อนโยนในใจลึกๆ ฉันเป็นชะนีที่มโนเหมือนกัน
No, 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 no.
อ่ะงั้นถ้าแปลว่าถ้าเจอ